เราเอาเรื่องธรรมะอะไรมาแลกกันดีอะ
เรื่องนี้ต้องยกให้ไอ้มีน่า
มันแหละเพราะฉันสวยอยู่แล้ว
สวยเหมือนใคร
สวยเหมือนแม่ เออแบบนี้กันเลย ป้านาก็ห้ามฆ่าสัตว์ถ้าฆ่านอกวันนี้ก็ไม่เป็นไรโยโย่ อาทิตย์นาก็ห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่แต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรโยโย่ พูดสาก็ห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไรโยโย่ สุราก็แปลว่าเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาอันนี้ก็ไม่เป็นโยโย่ กาเมก็ห้ามเจ้าชู้ถ้าผัวเขาไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
ก็จัดไปจัดไป
ฮ่า ฉันหยกตำราเลยมันเล่นกับเธอดีกว่าลุยนะ ชวนกันเหนื่อยแล้วดิ อ่ะรวมรวมโนล่ารวมรวมรวม มามา
เขาบอกให้พักเล่นกันดีนะ ใครกี่คนเมื่อกี้สามคนมาเลยมา
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เหนียวสิ
แม่เท้ากว้างหนุ่ย
เหนียว
โอ้กล้าลิฟต์มากับเรานี่ เอาว่าจริงคนเดียวเลยเอา เราแรงๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้นับเร็วเลย
โอ้ยครู
แต่เดี๋ยวนี้ใครมานับ ฮะ
เมตา
ผมว่าโลเลย
แล้ว
นับไหมนับไปดีนับเร็ว
โอ้ ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าก็
ว่าโลเลย
เจ็บเลย เอาเบาๆใช่ไหมครู
อยากวิ่งมือ
หนึ่ง
เบาๆเนี่ยเบากันนะ
เอานะ
เอานัดนัด
เอา สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ได้ได้ เก้า
เบามา
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ช่วยมันใกล้ช่วยมันใกล้ ช่วยมันใกล้
เรื่องมันแล้วแล้ว
ช่วยมันใกล้ แล้วเพื่อนก็ไม่ใจแจ๊บอยู่เลยเยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
ใช้ว่ากันรถ ตลอดเลย
รันมาตี
เป็นยังไง
อ้าวครูเราหยุดพึ่ง
ปัดใจหน่อย
ครูหยุดพึ่ง
ปัดใจเลย ปัดใจหย่อนบึ้งจะไปทำไรก็หย่อนบึ้ง
เอาไปเตียงเลย
ไปกับเคย
เร็วเร็ว ตาย
ไปกับเคย ไปกับเคย
ไปบนเตียง
ไปคนเดียว ต้องเจ็บมา เจ็บมา
ครูคะหนูมีเรื่องจะถามค่ะ
อะไรนะ
หนูมีเรื่องจะถามค่ะ
อ่าเชิญมาข้างหน้า ต้องถามเกี่ยวกับเรื่องศีลห้านะครับ
ครูคะหนูมีเรื่องจะถาม ครูคะหนูมีเรื่องจะถามศีลห้ามีความสำคัญอย่างไร
ศีลห้าสำคัญ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกหนูด้วยนะคะ กดเลย กดเลย กด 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 กด